ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครั้งนะครับกับช่อง I am teacher นะครับสำหรับท่านใดที่กดเข้ามาดูแล้วนะครับยังไม่กด Subscribe นะครับก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย นะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่องของตัวแบตลิเธียมนะครับลิเธียมที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นลิเธียม NMC นะครับเป็นลิเธียม NMC ขนาด 24 โวลต์ 100 แอมป์ 1 โมดูลนะครับวันนี้ผมจะพามาประกอบนะครับเจ้าตัวแบตลิเธียม NMC ตัวนี้นะครับตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันขั้นตอนสุดท้ายพร้อมใช้งานเลยนะครับ มาดูส่วนประกอบเบื้องต้นกันก่อนนะครับส่วนประกอบเบื้องต้นกันวันนี้นะครับแน่นอนว่าจะต้องมีตัวแบตแหละนะครับตัวที่ 2 BMS นะครับตัวที่ 3 Active Balance นะครับแล้วก็ หัวแรงแล้วก็ตะกั่วทั่วไป นะครับประมาณนี้เลย นะครับก่อนที่จะเริ่มการประกอบเนี่ยเรามาพูดกันสักหน่อยนึงนะครับอันนี้เป็นสายแพนะครับสายแพเดี๋ยวผมแยกไปก่อน ในการใช้งานตัวแบตลิเธียมเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าทั่วไปที่เราไปใช้กันเนี่ยนะครับแล้วเราไปใช้กับเครื่องชาร์จทั่วไปเลย นะครับแบบ PWM นี้ผมไม่แนะนำนะครับผมไม่แนะนำเลยนะครับให้เราเลือกซื้อใช้ของที่โอเคโอเคครับนะครับของดีๆหน่อยนะครับเป็น MPPT ชาร์จเลยดีกว่า นะครับแล้วก็ถ้า มันมีตัวชาร์จนะครับหรือว่า MPPT ในตัวเนี่ยนะครับเราก็พยายามปรับตั้งให้ได้นะครับถ้าปรับตั้งไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยๆเราต้องมี BMS นะครับไปป้องกันไว้ตรงนี้สำคัญนะครับหลายคนก็อาจจะมองข้ามนะครับแต่ว่าถ้าเราคุมโวลต์คุมอะไรชาร์จได้แล้วเนี่ยก็มันก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับอย่างผมเนี่ยผมไม่ใส่นะแต่ ผมจะไม่ใส่ในกรณีที่ผมนะครับจัดชุดให้ลูกค้านะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่ออกไปจากผมเองนะครับก็คือตัวอินเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็ตัว charger นั่นเองนะครับอินเวอร์เตอร์ผมก็จะมีระบบต่ำตัดนะครับไม่ดึงแบตเตอรี่จนหมดนะครับไม่ดึงแบตเตอรี่จนแบบว่าเกลี้ยงเลยนะฮะเอาแค่สัก 70-80% นะครับแล้วก็ตัว charger ที่ผมใส่ให้ลูกค้าไปเนี่ยนะครับก็จะเป็น MPPT ที่สามารถปรับตั้ง CC กับ CV ได้นะครับ CC ก็คือ constant current ก็คือกระแสนั่นเองนะครับเราสามารถปรับตั้งได้จำกัดกระแสได้นะครับส่วน CV ก็คือตัว constant voltage นะครับเราก็สามารถที่จะ control ได้เลยนะครับอย่างเช่นไอ้เจ้าตัวจำนวนเซลล์เนี่ยนะครับตรงนี้มัน 7 เซลล์นะครับเซลล์หนึ่งก็แรงดันอยู่ที่ 3.7 โวลต์ normal เลยนะครับเซลล์ชาร์จนะครับผมก็ตั้งไว้ที่ 4.15 ไม่ชาร์จถึง 2 นะครับชาร์จที่ 4.15 นะครับเราก็คุมได้แล้ว นะครับแล้วก็ค่อย floating charge ที่ 4.1 อย่างนี้ก็ได้นะครับมันจะเป็นการถนอมแบตไปในตัว นะครับ ทีนี้สเปคของแบตเตอรี่ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับหลายคนอาจจะมองข้าม ผมใช้ก้อนนี้ก้อนเดียว 24 โวลต์ 100 แอมป์แล้วผมไปอัดที่ 60 แอมป์เลยได้ไหม จริงๆมันได้ครับแต่มันไม่ถนอมแบตเตอรี่ นะครับก็คือชาร์จเนี่ยนะครับผมแนะนำให้ชาร์จตามสเปคเลยอย่างเช่นสเปคตัวเนี้ยนะครับสเปคชาร์จมันอยู่ที่ 0.33 C นะครับค่า C คืออะไรเป็น C rate ของคอมพิวเตอร์ครับ เป็น C rate ของพูดผิด นะครับพูดผิดขออภัยทีเป็นคอมพิวเตอร์นะครับพอดีผมสอนคอมพิวเตอร์เยอะไปหน่อยนะครับเป็น C rate ของแบตเตอรี่นะครับเป็น C rate ในการชาร์จของแบตเตอรี่ 0.33 C ตัวนี้100 แอมป์ก็ให้ชาร์จอยู่ประมาณ33 แอมป์นั่นเองนะครับเอาง่ายๆก็คือตีไป30 แอมป์ นะครับห้ามชาร์จเกินนี้นะครับอันนี้คือสเปคที่มันรับได้นะครับถ้าเกินเป็นไงครับเต็มเร็วครับใช่ถูกต้องแล้วก็อายุมันก็จะสั้นลงด้วย นะครับอันนี้คือ รายละเอียดคร่าวๆนะครับที่เราจะต้องรู้นะครับดังนั้นวันนี้จะพามาประกอบนะครับตั้งแต่การบัดกรีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมเอาของลงก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะบัดกรีเนี่ยเมื่อกี้ผมบัดกรีไปแล้วนิดนึงนะครับเดี๋ยวให้ดูเปิดฝาขึ้นมานะครับฝาเปิดได้นะครับ ผมเก็บไว้ นะครับแล้วก็ทำการบัดกรีเลยนะครับการใช้งานการบัดกรีเนี่ยนะครับไอ้ตัวนี้เขามีนิกเกิล spot มาให้แล้วนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะบัดกรีตรงนี้ไม่ติดนะครับเราเอาตัวหัวแรงเนี่ยนะฮะร้อนๆหน่อยนึงนะครับตัวนี้ก็ทั่วไปเลยครับธรรมดาทั่วไปครับของผมใช้ 20/130 วัตต์นะครับตัวนี้เลยผมก็กดไว้ด้วยนะครับกดแช่เข้าไปตรงนี้ให้ตัวนี้มันร้อนก่อนหน่อยนึงแล้วก็ค่อยเอาเจ้าตัว ตะกั่วมาใส่นะครับแล้วก็แช่ไว้นิดนึงแค่นี้ก็ติดแล้วครับ แค่นี้ก็ติดแล้วนะครับติดแบบเห็นไหมครับสวยๆเลยนะครับแน่นๆนะครับ พอเปิดเข้ามาข้างในแล้วนะครับพวกเราจะเห็นตรงนี้ด้วยนะครับให้เราสังเกตนะฮะ เนี่ยฮะ 2P7S ที่ผมลงไปในไตเติลนะฮะ 2P7S ตรงนี้ นะครับมันก็คือ 2P ก็คือ2เซลล์มาขนานกันนั่นเองนะครับแล้วก็ 7S ก็คือเป็น7เซลล์อะนะฮะ7เซลล์แต่ว่ามันเป็น 2P นะครับก็นับไปเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 นั่นเองนะครับ 2P ก็คือ2เซลล์ขนานกันนะครับมันจะเป็นเซลล์ละ50แอมป์ขนานกันก็เป็น100แอมป์นะครับแล้วก็นำมาอนุกรมกัน นะครับนี่คือที่มาของ 2P7S นั่นเอง นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลย ในการประกอบนะครับเมื่อกี้ที่ผมจะทำให้ดูนะครับเดี๋ยวผมมาบัดกรีเพิ่มก่อน2เซลล์นี้นะครับ ผมก็จะกดแช่ไว้เลยทำให้ตัวนิกเกิลมันร้อนก่อนนะครับนิดนึงนะครับแล้วเราค่อยเติมเจ้าตัวตะกั่วไป นะครับ มองเห็นไหมน่าจะมองเห็น เติมตะกั่วไปแล้วก็แช่ไว้นิดนึงนะครับให้นิกเกิลมันร้อนนะครับแล้วมันจะจับตะกั่วเองนะครับ โอเค ฝั่งนี้ดีกว่าจะได้มองเห็นนะครับ ร้อนปุ๊บเราก็เติมตะกั่วนะครับ แล้วก็ปล่อยเห็นไหมครับอยู่แล้ว โอเคทีนี้ เรามาบัดกรีสายกันนะครับสายมันเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ามันทำสีมาไม่เหมือนกันเฉยๆนะครับ ทุกครั้งที่เราประกอบเนี่ยนะครับเราจะเริ่มจากตัวสายสีดำนะครับสีดำก็คือขั้วลบขั้วลบอยู่ฝั่งนี้นะครับขั้วบวกอยู่ฝั่งนี้ นะครับ ก็ เดี๋ยวผมบัดกรีไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับขั้วลบผมก็จับคู่กันแบบนี้เลย นะครับมาจับคู่ก็คือสายเนี่ยผมจะออกมาด้านข้างนะครับพวก BMS ต่างๆผมจะมาติดไว้ด้านข้างนะครับโดยใช้เจ้าตัวเทปใยสับปะรดนะครับ เติมตะกั่วหน่อยนึง จับให้ถนัดเลย เห็นไหมครับบัดกรีแค่นี้ติดแล้วนะครับอยู่แล้วเส้นที่1นะครับต่อไปเลยครับเส้นที่2เราก็ไล่ไปเลยนะครับจริงๆเวลาที่เขานับเนี่ยนะฮะเขานับแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเส้นลบนะครับอันนี้เป็นเส้นที่1นะครับอันนี้ลบอันนี้1นะครับแต่ว่าเรามาพูดกันตรงนี้เข้าใจง่ายๆเนาะเส้นที่1อย่างนี้เลยดีกว่านะครับแล้วมันจะไปจบที่เส้นที่8นะครับ1 2 1 2อย่างนี้ไปเลยนะครับ เส้นที่2มา ในการประกอบนะครับเซลล์แรกที่เริ่มจะเริ่มจากขั้วลบนะครับเซลล์ต่อไปอยู่ตรงข้ามเสมอนะครับ อันนี้เส้นที่1เส้นที่2 3 4 5 6 7 8ตรงข้ามแบบนี้นะครับ โอเคก็จะทำให้ครบนะครับ ต่อไปก็จะเป็น เซลล์ที่2สายที่3นะครับ ก็จับขึ้นมาเหมือนเดิม ต่อเข้าเซลล์ตรงข้ามเลยนะครับ1 2 3ตรงนี้ นะครับแล้วก็บัดกรีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบทุกเส้นนะครับ นี้ก็จนถึงเส้นสุดท้ายนะครับสายสุดท้ายก็มาจบที่สีแดงเหมือนกัน นะครับส่วนสาย active มันจะเป็นสีส้ม นะครับมาจบที่ขั้วบวกนะครับ แบบนี้เลย นะครับก็จะมาจบที่ขั้วบวกเรียบร้อยนะครับอันนี้คือเราได้สายเรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะเป็นการเช็คนะครับในการเช็คเราก็จะใช้ตัวผมใช้ตัวมัลติมิเตอร์นะครับ เป็นมัลติมิเตอร์เอามาเช็คนะครับว่าแต่ละเซลล์มันถูกต้องนะครับหรือเปล่านะครับโดยวิธีการเช็คเนี่ยนะครับผมก็เคยลงไปแล้วนะครับ วิธีการเช็คก็คือเราจะใช้มิเตอร์ขั้วลบนะครับจิ้มไปที่ขั้วลบแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะค่อยๆไล่ไปทีละเส้นครับเซลล์ที่1ครับจะอยู่ที่ 3.6 มันก็จะเพิ่มแบบนี้ไปครับ 7.2 10.9 14.5 18.2 21 แล้วก็ 25 นะครับ 25ปุ๊บเราก็มาวัดตรงนี้ครับ เท่ากันไหมโอเค เท่ากันเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือต่อเซลล์ถูกนะครับ ต่อสายถูกนะครับ ถ้าต่อสายผิดปุ๊บมันจะข้ามทันทีนะครับ จากสมมุติว่าจาก 9 เนี่ยมันจะไปที่ 15 เลย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ 15ถึง17 อะไรเงี้ยฮะ อันนี้ก็เช็คทั้ง 2 เส้นนะครับ ทั้งเส้นของ BMS แล้วก็ Active Balance นะครับ 3 7 10 14 18 21 แล้วก็สุดท้ายครับ 25 ถูกต้องนะครับ อันนี้เป็นการทวนอีกรอบนะครับ อันนี้หลังจากที่เราเช็คเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ที่เหลือเราก็ไปติดตั้งเจ้าตัว Active Balance ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตั้งตรงนี้กันครับนะครับ ตอนนี้ผมก็เอาฝามาปิดเรียบร้อยนะครับติดเรียบร้อย แล้วก็บริเวณด้านข้างที่สายมันออกมาเนี่ยนะครับ ผมก็จะมีดบากออกเอานะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันทับสายนะครับก็เดี๋ยวทับสายไปปุ๊บเดี๋ยวมันจะสายมันจะเป็นรอย หรือว่าขาดหรือว่าช็อตได้นะครับ บริเวณนี้ก็จะออกมาด้านข้าง ส่วนที่จะติดผมก็จะติดตรงนี้เลยนะครับตั้งขึ้นก่อนปึ๊บตรงนี้นะครับผมก็จะลองมาวางเทียบดูก่อนนะครับ ว่ามันจะอยู่บริเวณตรงไหนนะครับ เหมือนเดิมครับไอตัวฉนวนนะครับ ผมก็จะมาวางติดไว้แล้วก็เอานี้แปะลงไปนะครับ เพื่อที่จะกันช็อตนะครับกับตัวถังตัวนี้นะครับ BMS เหมือนกันนะครับ เวลาเราติดตั้งให้เราดูขั้วด้วย B ลบมันจะไปหาที่ขั้วลบ เราก็ต้องเอาไปให้มันใกล้ที่สุดนะครับ เราจะได้ไม่ต้องต่อให้มันยุ่งยากนะครับตัวนี้กาวค่อนข้างหนานะครับ แล้วก็ค่อนข้างแน่นเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ผมจะไม่ได้เอาอะไรมายึดไว้นะครับ ไม่ได้เอาอะไรมาเจาะลงไปนะครับ ผมจะใช้ตัวเทปใยสับปะรดนะครับ ในการพันรอบอีกทีนะครับ รอบทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งฝาทั้งตัวโมดูลแบตด้วยนะครับ มันก็จะแน่นพอดีเลยนะครับ มันจะไม่ขยับไปไหนเลยนะครับง่ายๆนี่ผมก็จะติดทั้ง Active Balance ทั้งตัว BMS ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือจะใส่บริเวณตรงนี้ B ลบนะครับขั้ว B ลบตรงนี้นะครับ ก็จะไปเข้ากับขั้วลบพอดีนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็น ประมาณนี้ เรียบร้อย ทีนี้เราก็สามารถที่จะวางได้ นะครับ มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาเทปใยสับปะรดมายึดก่อนนะครับ ไอ้เจ้าตัวเทปใยสับปะรดนี่นะครับ มันจะเป็น เทปที่ทนแรงดันได้สูงมากนะไม่ใช่แรงดันครับ แรงดึง นะครับ มันเหนียวนะครับ มันไม่ยืดนะครับ ตรงนี้มันไม่เหนียว ติดดีมากเลย เรียบร้อยนะครับ ก็เก็บให้สวยงาม อันนี้เรียบร้อยสำหรับ Active Balance นะครับ แน่นนะครับ แล้วก็บริเวณด้านล่างอ่ะก็จะไม่ติดด้วยนะครับ ก็เพราะว่าจะมีตัว กระดาษกันฉนวนอยู่แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยติด เดี๋ยวเรายึดอีกฝั่งหนึ่งก่อน ตอนนี้ก็ได้ทำการพันไว้เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ นะครับ อันนี้ติดทั้ง BMS แล้วก็ Active Balance ไปนะครับ ผมไม่ได้ใส่กล่องเหมือนเดิมนะข้างบนนะครับ เพราะมันจะดูแบบรกขึ้นมาข้างบนหน่อยนึงนะครับ อันนี้ก็ทำให้ลูกค้านะครับ ไว้ด้านข้างแบบนี้นะครับ เป็นงานโชว์ไปในตัวนะครับ แล้วก็บริเวณด้านนี้นะครับ มันจะมี B ลบกับ P ลบ B ลบก็คือเราจะใส่ฝั่งลบตรงนี้เลยนะครับ ผมก็จะเอาไขควงหมุนแล้วก็ติดสกรูเข้าไปแบบนี้นะครับขั้วนี้ก็จะเป็นขั้วที่ใช้นะครับ เดี๋ยวไปหมุนใส่กัน โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมหมุนติดไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูการต่อสายเลยแล้วกันนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ก็คือการต่อสายเข้ากับเจ้าตัว BMS แล้วก็ Active Balance แล้วเดี๋ยวเรามาวัดโวลต์ที่มันออกไปดูนะครับ ว่ามันจะออกไปที่กี่โวลต์นะครับ เดี๋ยวหามิเตอร์กันเมื่อกี้วางมิเตอร์ไว้นี่ เอามิเตอร์ใหญ่ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูตอนที่เรายังไม่ต่อสายแพนะครับ ว่ามันจะได้สักกี่โวลต์ ขั้วลบวัดหลัง BMS นะครับ 16 ครับ 16 โวลต์นะครับ อยู่ที่ 16 โวลต์ที่มิเตอร์ ถ้าเราวัดก่อน BMS ก็อย่างที่บอกครับว่า 25 นะครับ 25.5 โวลต์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อเข้าไปนะครับ ต่อตรงนี้ผมก็จะต่อเจ้าตัว Active Balance ก่อนนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับทุกคนครับคือเราต้องดูขั้วให้มันให้ตรงนะครับ ที่เราจะต่อตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตยกให้เห็น นะครับ ตรงเนี้ย บางคนต่อผิดอย่างเงี้ยเข้าไปนิดเดียวพลาดพังเลยนะครับ อันนี้เราต้องต่อให้ตรงนะครับ ผมไม่ได้มองโอเค ปึ๊บเห็นไหมครับเข้าไปแล้วเรียบร้อย นะครับ ไฟตรงนี้ไฟรันตรงเนี้ยก็จะติดนะครับ อันนี้คือทำงานแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้สำหรับตัว Active Balance นะครับทำงานแล้วต่อไปต่อเจ้าตัว BMS ครับ เหมือนกันครับ มันแง่ให้ตรง มันมีรอยบากของมันอยู่แล้วนะครับ ต่อเข้าไปแล้วเรียบร้อย ทีนี้เรามาวัดแรงดันกันดูครับ ว่ายังไงดีถึงจะเห็น ตรงนี้เห็นไหม พอเห็นอยู่นะครับ ผมไปจิ้มที่ขั้วบวก ขั้วลบอันนี้ก่อน BMS นะครับ ก่อน BMS ได้ 25.59 นะครับ ทีนี้วัดหลัง BMS ครับที่ขั้ว P นะครับ 25.59 เหมือนกันเห็นไหมครับ อันนี้คือทำงานได้เรียบร้อย นะครับ อันนี้คือทำงานได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับที่เราประกอบกันนะครับ เป็นแบบโมดูลแบบนี้ นะครับ ทุกๆครั้งที่ใช้งานเนี่ยนะครับ อย่าลืม ใช้เจ้าตัว Active Balance กับตัว BMS ด้วยนะครับ ถามว่าใช้ตัวใดตัวหนึ่งได้ไหมนะครับ มันทำงานหน้าที่มีหน้าที่แตกต่างกันนะครับ การทำงานมันแต่ละตัวก็จะมีหน้าที่ของมันนะครับ อย่างเช่นเจ้าตัว Active Balance เนี่ยนะครับ มันก็จะคอยเกลี่ยเซลล์ นะครับ เกลี่ยแรงดันแต่ละเซลล์ให้มันเท่ากันมากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะให้ แบตเตอรี่เราเนี่ยนะครับ มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ส่วน BMS นะครับ ก็อย่างที่ผมเคยอธิบายไปนะครับว่ามันจะคอยตัดอยู่ประมาณ 3-4 เงื่อนไขนะครับ ก็คือ overload นะครับ short circuit นะครับ แล้วก็เซลล์ต่ำเซลล์สูงนะครับเซลล์ low เซลล์ high นั่นเองนะครับ ถ้ามีเซลล์ใดเซลล์หนึ่งเนี่ยนะครับ มันต่ำจนไอตัว มันเข้าสู่เงื่อนไขของ BMS นะครับ มันก็จะตัดนะครับ หรือเซลล์ใดเซลล์หนึ่งมันสูงนะครับ BMS มันก็จะตัด นะครับ หรือถ้ามีการ short load นะครับ หรือว่า overload ไอตัวนี้ก็จะตัดเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ชาร์จอยู่ที่ 50 แอมป์นะครับ ชาร์จสำหรับสเปคตัว BMS นะครับ แต่ว่าไปใช้จริงเนี่ยนะครับ แค่ตัวแบตก้อนเดียวนะครับ ให้แนะนำชาร์จที่ไม่เกิน 35 แอมป์นะครับ เอาที่ 30 แอมป์เลยดีกว่านะครับ 30 แอมป์นี่ชาร์จได้ นะครับ แต่ห้ามเกินนะครับ เพราะว่ามัน จะทำให้อายุแบตเตอรี่เราสั้นลงนะครับ ถ้าเราชาร์จเร็ว โอเคนะครับ สำหรับแรงดันที่จะใช้งานนะครับ ผมจะแนะนำเป็นอย่างนี้แล้วกัน นะครับ แรงดันก็คือ ต่อเซลล์ผมพูดต่อเซลล์นะครับ ต่อเซลล์ผมแนะนำให้ชาร์จที่ 4.15 นะครับ ไม่ต้องเต็มที่ 4.2 ก็ได้นะครับ ชาร์จใช้สักประมาณ 90% ก็พอนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ มันจะช่วยยืดแบตเตอรี่นะครับ ยืดอายุแบตเตอรี่นะครับ ส่วนใช้เมื่อกี้ชาร์จนะครับ แรงดันชาร์จ แรงดัน boost charge อยู่ที่ 4.15 เซลล์ นะครับ 15 โวลต์ต่อเซลล์นะครับ แล้วเราก็เอาเจ้าตัว 4.15 เซลล์นะครับ 4.15 โวลต์เนี่ยนะครับ ไป คูณกับจำนวนเซลล์ก็คือ 7 เซลล์นะครับ ก็อย่างที่แนะนำนะครับก็คือชาร์จไม่เกิน 35 แอมป์นะครับ แนะนำที่ 30 แอมป์ก็พอนะครับ แผงจะเยอะแผงจะอะไรยังไงก็ตามนะครับ ยังไงเราก็ต้องนึกถึงความปลอดภัยแล้วก็อายุการใช้งานของเจ้าตัวแบตเตอรี่ลิเธียมด้วย นะครับ ทีนี้แรงดันในการตั้งค่าในการชาร์จนะครับ boost charge นี่นะครับ ก็แนะนำที่ 4.15 โวลต์นะครับ 4.15 โวลต์ วิธีการคิดหาก็คือเอา 4.15 โวลต์เนี่ยนะครับ มาคูณกับจำนวนเซลล์นะครับสำหรับแบตโมดูลนี้นะครับ มีทั้งหมด 7 เซลล์ เราก็เอา 4.15 เนี่ยไปคูณ 7 นะครับ นั่นคือแรงดันที่เราจะตั้งชาร์จในตัว MPPT Charger นะครับ ส่วน floating charge นะครับ ก็ลดลงมาสักนิดนึงก็ได้นะครับ floating charge ให้มันเลี้ยงไว้ที่ 4.1 นะครับ หรือ 4.12 ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่สูตรนะครับ อันนี้มันไม่มีกฎตายตัวนะครับ แต่สำหรับที่ผมใช้อยู่ผมก็จะตั้งประมาณนี้ นะครับ ทีนี้เวลาใช้งานนะครับ จาก 4.1 หรือ 4.2 ที่มันเต็มเนี่ยนะครับ ผมก็จะให้มันตัดที่ ค่อนข้างลึกเลยนะครับ แต่ว่าก็แนะนำอยู่ประมาณสัก 3.5 ก็ได้นะครับ แต่ผมจะตั้งลองดึงประสิทธิภาพมันดูอยู่ที่ 3.0 โวลต์ต่อเซลล์ นะครับ BMS มันจะทำงานอยู่ราวๆประมาณ 2.7 ที่ผมลองดูนะฮะ 2.7 มันตัดนะครับ แต่ทีเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยนะครับผมก็ใช้ไม่ต่ำกว่า 3 นะครับเอาง่ายๆนะครับ ประมาณ 3.2 นี่ก็ถือว่าดึงไปเยอะแล้วนะครับ ดังนี้นั้นก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าว่าต้องการที่จะตัดเท่าไหร่ นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ผมว่าจะเป็นข้อมูลให้เพื่อนสมาชิกนะครับ ได้ลองเอาไปใช้งานดูนะครับ สำหรับตัวราคาตรงนี้เนี่ยทางผมขายค่อนข้างราคาสูงนะครับ ผมยอมรับว่าผมขายสูงนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับ เราต้องแนะนำให้ความรู้กับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็คนที่ไปใช้งานเนี่ยนะครับ ค่อนข้าง ที่จะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการใช้งาน โมดูลนี้มีคลิปมีข่าวมีอะไรการระเบิดมาด้วย นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับความสามารถแล้วก็เทคนิคต่างๆของผู้ใช้งานด้วย นะครับ โอเค ก็ ส่วนตรงนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนประกอบหลักๆ ก็จะมีแบตเตอรี่ มี Active Balance มี BMS แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ 24 โวลต์ 100 แอมป์ตรงนี้สามารถดึงไฟได้ประมาณราวๆ 2 กิโลวัตต์หรือว่า 2,000 วัตต์นะครับ แนะนำให้ดึงประมาณ 1,800 วัตต์ก็พอนะครับ เพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานของเจ้าตัวแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเราอยากได้มากกว่านี้เราก็ขนานกันได้นะครับ ขนานแล้วหรือว่าอนุกรมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับระบบที่เราต้องการ นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับท่านที่สนใจหรือว่าจะสอบถามเอาไปประกอบหรือว่าหาไปใช้งานอยู่นะครับ ก็โทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทร 087 250 0566 นะครับ add ไลน์เบอร์โทรได้เลยนะครับ พอ save ปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นID Line ผมนะครับ ก็ทักมานะครับ ถ้าเกิน 2 วันแล้วให้โทรเลยดีกว่านะครับ ส่วนมากผมจะตอบช่วงเย็นนะครับ หลังจากที่ผมได้สอนนักเรียนเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับอินเวอร์เตอร์แบตเตอรี่โซลาร์เซลล์แล้วก็เรื่องอื่นๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ